มะนาวเอ๊ะ
สบายดีพี่น้องพบกับช่องน้องมินนี่คือเก่า ตอนนี้ประมาณจักทุ่มละบ่แม่นสองแล้วบ่ หากับคนเขาแล้ว ประมาณสองทุ่มครึ่งพ่อน้องมินว่า ประมาณสองหากับคนเขาแล้วพี่น้องก็เลยสิมากินข้าวแลงอยู่หน้าป้านุ้ย กินกับย่างเป็ดแล้วก็ตำบักหุ่งว่าซั่น ลมเย็นวอยวอย จื้ยเออเออเออจื้ยเออเออเออ
สบายดีพี่น้อง
อืม
สบายดีสุขุสุคน ฮ่าคุยพี่น้องเลยฮะกัน ค้นเขาแล้วพี่น้อง เมื่อยจะจะเป็นลมพี่น้องเอ้ย ดีนะที่ร้านเคยเขาไปซอย
ลุงไล่บ่ลุงไล่ต้นงาน
ลุงไรโทนงาน มบมอยากเป็นลมคลายคลายเขาดังเธอ ขึ้นไปเหยียบเพื่องเนี่ยโอ้มันปวดขาไหน ไปโยมนะป้าดโธ่พอขึ้นไปเห็นบ่
อืม
ร้อยแข้งขนาด
แคบเนาะ
คนออกมาแล้ว เจ้าแช่แล้วนี่เอาช่องขอแช่ของเจ้าเล่นนี่
ลุงเฮ็ดกินพี่น้อง เฮ็ดแล้ว
ลุงนุ้ยเขาครัวพี่น้องเอ้ย สบายดีลุงนุ้ย
อ่ะสบายดีพี่น้องเอ้ยบ่ได้พ้อกันแต่เฮิงแหละ
<laughs> เอฟ ซี ลืมลุงนุ้ยแล้วบ่จัก ปาดเธอเพิ่นว่า
พอดีซุ่มนุ่ม
ย่างเป็ดพี่น้องเอ้ย
แล้วก็ยากเวียก
ปาดที่เธอ ลุงนุ้ยขาเป็ดสู่กิน เขาเฮาแล้วพี่น้องแต่ว่ามากินเป็ดอีลุงนุ้ยมื้อนี้ <laughs> คักบ่พี่น้องเอ้ย
จะลอง
แล้วเขาเฮาแต่ว่ามากินเป็ดอีลุงนุ้ย เอาเบิ่ง
แล้วคักแล้วตัว
ยังบ่คักแล้วพี่ยังสิบกว่าให้ผู้ใด
โทษมันยังสิได้อยู่
ยังสิได้อีกอยู่คันบ่ได้ฮอดห้าสิบนี่ลุบบัดนี้
สิบกว่าให้นะบ่
อ่ะเออสิบกว่าให้นะ
ทั้งพี่แต่ว่าทั้งเทิงพี่บ่
แม่น คันบ่ได้ฮอดห้าสิบกระสอบนี่โอ้ยลุบบักใหญ่เลยเนี่ย
ลุงไล่ว่าได้รวมสิบเก้าสองมาสั่น
เธอว่าโอ้ยลุบแห้งแล้วคะเนี่ยนะ
จะรู้ไปกันเนาะเคยได้หลาย
อืม ลุงนุ้ยขาเป็ดตัวถาพี่น้องเอ้ย ยายหนูน้อยเพิ่นบ่ได้กินเป็ดพี่น้องแต่ว่าเพิ่นกินข้าวเรียบร้อยอยู่ทั้งบ้าน เพิ่นได้เมนูดีเมนูเด็ดเพิ่นว่าขัวตักแตนกับแมงมันเพิ่นว่าเมนูเพิ่นแซ่บ
นั่นแหล้วมันแซ่บเนาะ
อืม เพิ่นกินเป็ดบ่ได้ มาเธอหอใหญ่ถึกใจน้องไผ่เพิ่น เฮ้อ พอแล้วเฮ้ยใส่ลายเลย
มันเละบ่อยู่
ปาดพี่น้องเพิ่นตำแตงนัว เอา
มาดูเลย
โอ้ย
ผ้าแห้ง
ใส่น้ำปลาลงพี่น้องเอ้ยหิวแห้ง
หิวแห้งเลย
ยังไม่ตำมังหุ่งพี่น้องเอ้ย นี่ อื้อ
ซับมาอย่างดี
แซ่บโลดทางนั้นยังปิ้งบ่สุกพี่น้องเอ้ย
สามร้อย
อ้าวแม่น้องมินซับเรียบร้อยเพิ่นว่า โอ้ยอย่าตำไรละ
ยืมยืมก็ยืมหัวสิ
บ่ได้ซิมซ้ำเว้นเนี่ยตำมังหุ่งเฮิม
อืมอืมแบบนี้
สามลบ
ซีบอยู่แหละมันค่อยตำเนาะ
เหลือ
แซ่บอยู่บ่ ข่อยเฮาบ่ได้ซิมวะ
ตำแซ่บมันบ่ได้แซ่บ
ยืมหัวสิ
ข่อยเฮาบ่ได้กิน
ยืมหัวซีเผื่อนั่นเลยเนาะ เจนึงเวิร์บ
ตำน้ำตำน้ำพี่น้อง
อันนี้เอาซับเลยพี่น้องเนี่ย มีน้องมินยังปิ้งอยู่ทางนั้น ตัวนี้ซับเรียบร้อย ปิ้งไปน้ำกินไปน้ำ ตำเนาะตำหิวแห้งเลยเนี่ย ปาดพี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บแท้ กินลองเบิ่งพี่น้องซิมซิม
จะปึกอะไร เดี๋ยวจะลบ เออดีเจ็ดลบเจ็ดศูนย์ เอ๊ะ โอ้ไม่ โอ้เลยก็ พวกพวกคอยให้ไรลูกอะไรครับ อันนั้นดิ
คือใส่วอมเจมี่
เด้อเด้อเด้อ
ใส่วอมมาแม่ หัวโลน
แย่วันบุญเลย
มาเด้อพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว
สบายดีป้าลุง
ฮะ มาจี้ก่อนนี่ดิล่ะ
มาเลยไหมมาครับ
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
เอาเด้อขนมเด้อ
ป้าพี่น้องเอ้ยอลังการงานสร้าง
อู้
ผักของเฮาก็มีผักขาพี่น้องเอ้ยกินกับตำหุ่ง แล้วก็ผัก นอก
น่ากิน
ใบบัวบกแซ่บๆ
แค่น้อย
เอาสบายดีปะลุงก่อน
สบายดีป้าลุง
กินข้าวแลงนำไข่นุ่ยเด้อ
นะสบายดีพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้องมาเด้อกินข้าวแลง
สบายดีพี่น้อง
เอาพี่น้องมากินข้าวแลงนำกัน
ย่างเป็ดวันนี้
เจมี่
ย่างของกิน
เราคนแบบใจ
ที่เบ
เจ้ายังเค็ดกินอุกลุกอยู่
เออ
สบายดีป้า
เอา
มาเด้อแม่ครัว
ลุง
อ่ะแม่ครัว
เด้อ
อาเจม
แม่ครัวทั้งนี้ลงมือเลยแม่ครัว
เจมมี่คีดื้อ เฮ้ย
กินข้าวน้ำเจมี่เด้อ
โอ้ หมออ้วนไหนเดี๋ยวนี้ เจมี่ขี้ดื้อนี่
น้ำไม่ไม่ทำอะไรครับ
ยังไม่แล้วว่ากับละเช้าลูก
อ่ะ
มาเด้อล่ะเช้า
ตัวนะครับ
อ่ะ มาเด้อทำเจมมี่
เดี๋ยวเด้อลุงเด้อ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ ข้าวแรงน้ำกันสุขุสุขคนพี่น้อง
เอาไอ้
น้ำ
มาเด้อเอ้ยเด้อกินข้าวแรงน้ำน้องเด้อตำบักหุ่งมื้อนี่
น้ำบ่
ร้านเคย
มาเอ้ยมา
อัน โขนข่าวซอย
กินน้ำปลาหนุ่ยกินน้ำปลาหนุ่ยแซ่บแซ่บหลาย
ยามห่อนบ่ ยามสิ อืม ไปบ่
แซ่บ
เพิ่นได้สั่งไว้ตำเบิด
เออ
เพิ่นผู้มักเด้
กินน้ำบ่อิ่ม
เอา
จำกับอิ่มป่ะ
ก่อนเด้อลูกเด้อก่อนเด้อ
มันอิ่มน้ำก่อนแล้วกันไง
อ้าความหนอของงาม
เขามากิน เขามากินน้ำก่อน ลืมเขา
อืม
นมกันเขา
คือกันเลยเองกัน
กินน้ำกับเขาบ่
อ่ะ
ต้องกินน้ำก่อน
ผักคายุบตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ยคักขนาด โอ้เพิ่นกระทำป่าน้ำเขาได้อยากกินน้ำเขาอีกบ่เจ็บ
ได้ครับมันเตรียม
เหลือ
แซ่บเวอร์คนละ
เหลือกับเขาบ้าง
อืม
เอา
เป็นแต่เว้นบ่
ว่างหาโมงนะ
อืม
แซ่บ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  โมงบันนะ
อืม
กำหุ่งแซ่บกันนะครับ
อืม
อืมเออลืมละ
กินมึงดูแม่ขนาดแม่จำแต่น้ำมันก็โอ้เข้มข้นกันเลย
เออ
แซ่บขนาด
อื ม
ดวงเปล่า
คักคักคักกันเนอะ
ต้นหน่อย
ใครเกิบอีกแล้ว
หนาว
อืม เห็นข่อยอยู่นี่
อืม ลืมเบิ่ง มามาแล้วปะ
เพิ่งแม่มาจบเลย
กิน
แม่มา
ปานเปิดแอร์พี่น้องเอ้ยเถียงปานนุ่ยนี่ เย็นว้อยๆ
น้ำเดี๋ยวเขาบอก
อืมจนหนาวตอนนี้นะ อืมกินแล้ว
นอนคืนเที่ยวแต่ของมึงอ่ะ
อืม ลงนอนอันกองเขาอันเผากองเขาใหญ่บ่
ไม่เอาเนาะ
อืม
เขากองเขาโตโน่เล่นนี่ปลา
อืมเล่นที่ปลาของเรา
คือบ้ากันแล่นมาบ้าบอกให้เฝ้าของเขา
ได้มา
โตโน่เล่นพาแหลมมา โตโมโน่บอกว่าไปเขาก็ไป
บ้าว่าเผาเขาเด้ออย่างคนเขาโจมเอา
มันมีคน
มันมืดเด้ให้ช่องน้อยเผามันตัวโน่ก็น้อยก็นุ่ย มันใช้มืดว่ากันย่าน ว่ากันแล่น
พากันมา เล่นใหญ่บ่
ลืมเอาไว้ไว้ให้เบ้าเบ้าเบิ้นหุ่ง
ครบหรือเปล่า
ถ้ามันทุกว่าถ้ามันก่อนนี่สัญญาณของคนรถไทย
มันมืดเดี๋ยวจะย่านน้องแก
มึงไม่ไปอยู่นะ
ก็มาหึงแท้
โตโน่พัด ขึ้นมาและหลีในแคมตะกาแหละใครดูยางขึ้นมานะ
อืม
อืมมี
อืมเราเล่นบ่ได้นะ
เมลี่กันอีก
อัน ไอ้ไอ้ตัวโน่เราพาอันไว้ไหนเราย่างกะ
มา อืม
มันก็นุ่งบ่ทันหรอก
เรื่องไทยลงมาผัด เห็นแต่ไข่นุ่ยเอ้าตัวโลกไป
อืม
ยังก็จะจะ
มาเถอะนะน้อยแซ่บดิ
กินบ่เบิดดอก
มา
อืมไม่ไหมเนาะ
บ่เบิดดอกกินกิน
อืม ผักคักเนาะเอ้ย
อืม
ยังค่อยกับยังไม่จะจ๋า
แต่ว่าบ่อยากเข้าป่า
อืม อืมตก เฮ้ยเราไปกินย่างเป็ดไหมเนาะเอ้ย แซ่บยังหิวเข่าบ่เฮ้ยว่าแซ่บยังเป็ดแซ่บ
คือไปทางกระเพื่อนนะเนาะ
ตัวตัว
ไม่เอาละ
มันหนาใบถึงมากินอีกเด้อ
หมักอร่อยไง
เอ๊ะใจหน่อยเด้อ
เมื่อมามากินเยอะยังอยู่ เมื่อกินข้าวสิเบิดเลยเดี๋ยวในขังก็บ่อยู่
อืม ออกไปกินข้าววะ
อืม
ทำมาเกี่ยวเขาอยู่เนาะ
ไปกินกับเขา
อืมหนาวอ่ะ
มันบิน
เป็ดเศร้ากว่าตู่พี่น้องยังหกตู่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้นะ
เดี๋ยวนะ
แม่
ขนมครัวจะตู้ไปหาเด้
อืมอืม
มีกินน้ำนะใครอ่ะ มันหนุ่มยัง
ขากระเบิดนะแค่นี้นะ
เป็นไข้เลยเรื่อง
อืม
ใครใครว่าบ่ค่อย
น้ำหนักเลยจ้ะ โควิดมาไปไปทางใด
มันเจ็ดสิบหรือเปล่า
ว่า
ถ้าเราจะ
แล้วก็ครับ
ไปตอนนั้นหกสิบแปด
เจ็ดสิบ หกสิบแปด
หกสิบเก้าตอนนั้นหกสิบเก้าแล้วเจ็ดแล้วแบบ
บาท มันย่อยสอบเขาก็ตัวโน้สองคนก็บ่ขึ้น ก็ลุยก็ลุยก็ลุย
เรื่องนี้นะเขาอยาก
มันบ่เคยเห็นเวียกเนาะ
ปีนาย่อยซอยเบาเด้อปีนานี่
ไอ้ตัวน้อยจะขึ้น เนาะไอ้ตัวน้อยจะขึ้นอยู่แล้วบ่ไอ้ตัวน้อยก็บ่ขึ้น
บ่ขึ้นน้ำกัน
เลือกคนเดียวกับบ่ขึ้น
บ่ขึ้นค่ะ
อืมข้างหน้ากับบ่ขึ้นคือกัน พากันหาม
นักเลย
ลองมึงดูว่าเบิ่งไปไปลองเบิ่ง
ทั้งไข่นุ่ยขึ้นทั้งโตโน่เขาบอกขึ้น
อืมโง่
ทั้งหนึ่งขึ้นทั้งหนึ่งขึ้น เปลี่ยนกัน
รูปเรื่องรูปเรื่องวะ
ผู้ใดยกก่อนได้เปรียบ
อืม โอ้แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย เฮ้ยไปกินย่างเป็ด
ปีนี้อันนั้นเนาะ
เขาอยู่บ่ติ้วพี่น้อง
เอ้าเนาะ เอ้าตกไหมเนาะ
เอ้า
กินตกก็ขึ้นแหละ
น้องชายส่งคืนพี่น้องยันแม่อันยันเอ้ยบ่อิ่ม
อ้าว ทำปากนะครับเจ้าจับ
อยากเนาะออกอะ
อืมเหลือน้ำลาย
ก่อนเขาลุกแล้ว
แต่อีตนเนี่ยได้เนาะ
วอนแล้ววางทางว่างที่เขาบ้านนะ วอนแล้วเขาบ้าน
มา ทำกระเหียววะ
แล้วเขา
ก็จัก จักกิน
อืม
นะ
ข้าวซีรีแลกบ่กินบ่
บ่อยากให้กินเพราะนั้นมีแป้งหลาย ทอดข้าวหมกเอา
เอาโจ๊ก โจ๊กให้กิน
อืม
ให้กิน
กินจกบ่
เออแซ่บพี่น้องเอ้ย
เป็นอยากนำ
แซ่บหรือเผ็ด
ต้องเพิ่มต้องครับ
เผ็ดแล้วก็หึนแล้วบัด
แบบบุบก
แซ่บนะหอม
อืมไม่เอา
งาม
หอมเนาะ
โอ้ยปากเลย อ่ะ เลือกว่า
เออ
ไม้
อืม
กันมากันใช่มาก็เออแซ่บขนาดเลย
โอ้ยนะ
พูดใช่พูดใช่
นี่เนาะ
ผักกาด
พาด
งาม
แต่แซ่บอะขนุย เอาขนุยบ่ไหว แซ่บบ่เฮ้ย อิ่ม
น้องด้วย
อย่ามาลุงอย่าเข้ามา
สงสัยเสร็จแล้วอืด
วะเป็นทุกกี้อืดบ่เฮ้ย นี่ใช้จอบไปเลย
เป็นอืดบ่ได้
กินซุกี้ก็บ่จะได้ซ้
โอ้จานดึง
ำแม่นบ่แม่ทางนักกินซะห้านี่เฮากินเอาไว้เด้อ
เกลือ เอาไปจองจาน
ว้าว
พันชีมึงกินเนี่ย
จิ้ม
บอกเลย
ข้าวนี่จานหนึ่งกับพ่อยังบอกคนสองจาน
อืม
มันใครน้อยมัน มันเขามันจะบ้านไปแล้วอ่ะค
น้ำจิ้มกับอะไร
ครับเรื่องเขามันก็ได้
พระเจ้าปั้นซ่า เดี๋ยวสามชั่วโมง
ว้าวตัวเพิ่งแท้
พระเจ้ายัดบ่ได้ ยัดไว้บ่ได้ เขามันเฟื่องมันยังอะไรยังจุ่ม มันก็ค่อย
รถไฟ
เขามันใช้นะ
กินไปยุ่งเครื่องกับแห้ง
อืม ไปเป็นล้มมาคุยอยู่เฟื่องเลย
ำยี่เขาเลยบอก เอานำนั่น
ห้องห้องลุงอ้วนนะ มันหน่อยแล้วเราก็
ได้มาหน่อย
ขนาดใหญ่ๆอืม
ลอยตะหก
โอ้ได้มันไง
สุกี้กับบุมี่น้ำจิ้มลายอ่ะ
มาไหม
ไม่ต้องมากิน
เอาแบบ
ไม่ต้องมาคอยอะไร เอาบ่กิน
มานั่งขัดดี
ยังนี้
เราเคยว่าเจ้าอิ่มบ่แม่นเฮา
บ่
โมโห
บ่
เจ้าอัน
ว่า เฮาอิ่มแล้ว
เจ้าโทษตั้งรักบ่
พอได้ขันอิ่มเลยรู้
อิ่มแล้วแฮะ
ให้เจ้าอิ่มบ่เด้อลูกเด้อ
เลี้ยงก่อนอ่ะอันนี้
มันห่อน
ดู
ขอบคุณทุกคนไลฟ์พี่น้องสุขุทุกคนที่ติดตามพบกันคลิปหน้าพี่น้องแซ่บหลาย สบายดี
นี่